ยังมาอยู่ขอนแก่นเลยเรียกมันเข้ามาคุยออฟฟิศด้วย ครับ เออ
ยืมได้เด้อลูก
วิดีโอป๋า
ยืม
อืม เรียนสอนละ
อืม ครับ ต้ม ไก่ ปิ้ง ต้มแซ่บนะฮะต้มแซ่บ อืม ต่อไปนะเมนูต่อไปนะ
แล้วก็หมดแล้วเหรอหมดแล้วเนี่ย
นี่เลยนี่เลย ไก่เลย นี่ โอ้ ไก่ครับ ไก่นุ่มหรือเปล่าครับมาลองดูครับ อืม หอมครับหอม
เดี๋ยวพี่เข้าด้วย
แซ่บ
กินเบียร์ใคร
กลายเป็นหน้าที่ได้ตอนไหนบ่ดิ หามเลย
มันบ่น่า หน้าที่หน้าเลี้ยงเบียร์
อันคล้ายๆนี่ยังกูจะได้คือเป็นลูกมึงน้ำนี่
ตอบให้มันชัดเจนได้ไหม ดีตัวเด็กมาวนน้ำเหมือน
อืม
ดีตัวบ่มีคอมเมนต์มาบุก
มันโทรหาได้หมู่
หมด เกลี้ยง ไม่เหลือ